สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าหนูจะมาทำส้มตำปลาร้าให้น้องๆดูนะคะ ขั้นต่อไปค่ะต้องใส่ข้าวก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะข้าวอันนี้จะเป็นข้าวของเล่นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กินเองไม่ได้กินข้าวปากเลยนะแค่กินห่างๆค่ะ วันนี้พี่ไม่ได้กินห่างๆวันนี้พี่มาตำให้น้องๆดูนะคะ ในการเทใส่เลยค่ะ เทใส่ให้หมดถุงเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะพอหมดแล้วเราก็ให้เราก็เอามือวงไปแล้วก็ปี้ให้มันเป็นๆเลยค่ะ และขั้นต่อไปเราจะมา ใส่หอย หอยเชลล์กับหอย กับกับหอยปลาร้า แล้วก็หอยนางรม ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่หอยเข่งกับหอยนางรม กับหอยปลากับหอยอยู่ในทะเลและมันมี มีสกอตนางรมอยู่ด้วย และจากนั้นก็จะใช้ อันนี้ตำเลยนะคะ ใช้ครกตำอย่างนะวัดตำมือด้วยค่ะถ้าตำมือมันจะอ่ะมือทำให้มือแตกด้วยนะคะ โอเค ทำส้มตำเสร็จแล้วส้มตำเยอะเกินต้องใช้สามจานเลยอะค่ะ อุ้ย หมดไปอันนี้ <laughs> ไม่เป็นไร เราก็จะ เราก็จะตำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าตำมือตามด้วยใช้ อันนี้เสร็จแล้วก็จะใช้ช้อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะใช้ช้อนตักกันเลยนะคะ ดูแป๊บนะคะโอเค ตักใส่เลยค่ะ ยังทำไม่เสร็จต้องเหลืออีก วินาทีนะคะตอนนี้ทำเสร็จแล้วค่ะเพราะว่ามีผู้ชมอยากกินนะ เพราะว่าคุณผู้ชมเขากันจะชอบกินเขากินบ่อยๆอ่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเขาชอบกินบ่อยๆ ก็ทำ ก็น้องขนุนก็ทำบ่อยๆไง โอเคยังยังตักข้าวไม่เต็มมืออ้า อ้า เออพอมันติดติดอะ มันก็จะหนืดหนืดเลย มันแบบมันจะติดนะ โอเคเสร็จแล้วจานหนึ่ง แล้วพี่ก็จะทำน้ำปั่นผลไม้ด้วย ใส่ลงไปในถาดเสิร์ฟเลย แล้วอีกถ้วยหนึ่ง ใส่ให้มันเยอะเกิน ใส่อย่างนี้เลย ใส่เต็มนะคะ เต็มก็เต็มเลย ตักมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วจานนึงค่ะ ตอนนี้นะก็ได้ สะสองจานแล้วค่ะต่อไปก็หนึ่งจานแล้วค่ะ ตักหอยกันนะคะ ใส่ให้หมดเลย ถ้าเหลือเอาไว้ก็จะทำได้นะคะ เสร็จแล้วส้มตำและต่อไปพี่ก็จะมาทำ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 